สวัสดีค่ะ พวกเรากำลังเดินทางไปที่วัดห้วยสัตว์ใหญ่ที่ตั้งอยู่อำเภอแก่งกระจานค่ะ เราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมา สองชั่วโมงครึ่ง เอ้ยไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบกิโล สองร้อยห้าสิบกิโล แล้วก็ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เหลือประมาณอีก หกสิบกว่าโลค่ะ ก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่วัดห้วยสัตว์ใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันที่นั่นว่าวัดห้วยสัตว์ใหญ่เป็นยังไงบ้างค่ะ ตรงแยกนี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปที่วัด ห้วยมงคลค่ะ ตรงไปสี่แยกเราก็จะไปเส้นทางน้ำตกป่าละอูค่ะ เส้นทางเดียวกับที่เราจะไปวัดห้วยสัตว์ใหญ่ จากสี่แยกเมื่อสักครู่นี้มาเราก็จะเห็นป้ายว่าบ้านบ้านหนองพับ แล้วก็น้ำตกป่าละอูอีก สี่สิบห้า กิโลค่ะ เส้นทางที่จะไปวัดก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอดแนวนะคะ ไม่มีขึ้นเขาโค้งที่อันตราย ไม่เหมือนเส้นทางที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ เหวจะเยอะค่ะ แต่อันนี้ขึ้นเขาก็จริงแต่เป็นทางเรียบค่ะ ปลอดภัยมากสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองขับรถขึ้นเขาไม่คล่องไม่เก่งนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เนี่ยทางก็จะเป็นลักษณะนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ วัดก็จะขึ้นกับตำบลป่าเต็ง อำเภอแก่งกระจานค่ะ ขึ้นกับจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างเพชรบุรีกับประจวบจะ อยู่คาบเกี่ยวกันสองจังหวัดค่ะ ใครที่มาวัดหลวงพ่อแล้วก็ แวะเที่ยวน้ำตกป่าละอูได้เลยค่ะ ห่างจากตัววัดประมาณจากปากทางนะคะ ไป ป่าละอูก็ สิบสอง กิโลค่ะ ดูดูวิวสองข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าหน้าฝหน้าฝนก็จะชุ่มชื้นมากค่ะ ขนาดวันนี้ก็มองไปที่ ทิวเขาก็ยังมีเมฆ เมฆลอยลงมาปกคลุมนะคะ ถ้าถามว่าวัดหลวงพ่อเก่งด้านไหนก็เมตตาค่ะ เมตตาแล้วก็ท่านจะมีไซสำหรับค้าขายคนค้าขายนะคะ พวกบริษัทห้างร้านส่วนมากจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทั้งนั้นค่ะ ซึ่งส่วนมากจะอยู่ ในกรุงเทพนะคะ ส่วนมากลูกศิษย์ที่มาที่วัดก็จะเช่าไทรหลวงพ่อไปบูชาค่ะ แล้วก็ท่านก็จะมีคาถาสอนเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงวัดแล้วค่ะ วิวสองข้างทางก็จะเป็นอย่างนี้นะ สวยมาก แต่ถ้ามากลางคืนก็จะต้องระวังเรื่องช้างป่านะคะ ช้างจะออกมากลางคืนค่ะ ส่วนมากชาวบ้านเขาก็จะหลีกเลี่ยงกลางคืนนะ
ตอนนี้เราก็เข้าเขตของบ้านห้วยสัตว์ใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวพอข้างหน้าเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่เส้น วัดห้วยสัตว์ใหญ่เหลือระยะทางประมาณ แปด กิโลค่ะ
อันนี้เราก็เห็นแปลงดอกไม้ของชาวบ้านนะ พอถ่ายแล้วมองไปแล้ววิวสวยมากสุดลูกหูลูกตาคือดอกสีเหลืองหมดเลยค่ะ เลยก็เลยแวะถ่ายให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็เลี้ยวขวา พอเลยจากแปลงดอกไม้มาสักพักเราก็จะเลี้ยวขวา เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวซ้ายเข้าวัดค่ะ แล้ววัดก็จะอยู่ด้านทางด้านขวามือหลังจากที่เราข้ามสะพานข้างหน้าไปแล้วนะคะ วันนี้เราตั้งใจมาอาบน้ำมนต์ค่ะ แล้วก็ให้หลวงพ่อ เจิมให้เรา แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ใครที่อยากจะมากราบหลวงพ่อก็คือว่าต้องโทรนัดแจ้งเวลาก่อนนะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านจะมีกิจนิมนต์มากค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่วัด นี้ว่าถ้าเรามาจากทางไกลเนี่ย เราควร เช็คกับหลวงพ่อก่อนนะคะ เพื่อเป็นการไม่ไม่เสียเวลาเราด้วย เนี่ยค่ะ ด้านด้านขวามือค่ะ เป็นซุ้มวัดแล้วค่ะ ซึ่งมีรูปปั้นช้างสองเชือกนะคะ บริเวณวัดกว้างนะ อันนี้ค่ะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นกุฏิ เอ่อ เรียงรายปลูกเป็นแถวยาวนะคะ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นสระน้ำค่ะ อันนี้เราเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปรอหลวงพ่อที่ด้านในนะคะ หลวงพ่อเขาก็จะมีเบอร์โทรติดไว้ สำหรับโทรหานะ นี่เราก็ทำบุญหยอดเหรียญตรงนี้ได้ก่อนค่ะ ด้านนี้ค่ะที่เราจะต้องรอ
มาด้านในเราก็จะเจอป้าย
หลวงพ่อตรงด้านนี้นะ
นี้นะคะสำหรับรอพบหลวงพ่อค่ะ นี่นะคะ เราจะให้พบหลวงพ่อบริเวณนี้ค่ะ
เดี๋ยวระหว่างที่เรารอ หลวงพ่อเราก็ไปไหว้พ่ออ่ำก่อนค่ะ พ่ออ่ำนี่เป็นที่สักการะบูชาแล้วก็ที่นับถือของศิษยานุศิษย์นะคะ หลวงพ่อเขาก็จะให้เรา ให้เราหรือว่าทุกคนนะที่มาไหว้หลวงพ่ออ่ำคือขอพร จากหลวงพ่ออ่ำได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าหลวงพ่ออ่ำศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ด้านหน้าค่ะ ซึ่งสร้างเสร็จไม่กี่ปีนะคะ เพราะสมัยก่อนนี่คือไม่มีเลยนะ หลวงพ่อมาสร้างวัดเอง วันนี้โชคดีค่ะที่เรามาถึงที่วัดหลวงพ่อตอนเช้า ซึ่งยังไม่มีศิษยานุศิษย์เข้ามาถึงนะ หลวงพ่อก็ทรงเทศอบรมสอน แล้วก็สนทนาธรรมกับพวกเรา ซึ่งใช้เป็นเวลานานมากค่ะ อันนี้เราได้แจ้งกับหลวงพ่อไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าเรามีจุดประสงค์จะต้องการรดน้ำมนต์ค่ะหลายๆคนสงสัยว่าอาจจะสงสัยว่าเราเรียกแต่หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อท่านชื่ออะไร เอ่อ หลวงพ่อท่านชื่อพระครูวชิระโชติธรรมค่ะ หรือถ้าเรียกเรียกทั่วไปใครๆก็จะเรียกว่าหลวงพ่อตี ซึ่งเราเองก็จะเรียกติดปากว่าหลวงพ่อหลวงพ่อค่ะ อันนี้หลังจากสนทนาธรรมกับหลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มารดน้ำมนต์ค่ะระหว่างที่รดน้ำมนต์หลวงพ่อก็จะบอกให้เราตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงสิ่งดีๆ สิ่งร้ายๆอย่าได้เข้ามาก้ำกายตัวเรา ขอโชคขอลาภขอทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีสิ่งเป็นมงคลให้กับตัวเราค่ะการได้อาบน้ำมนต์ก็เป็นการชำระล้างช่วยปัดเป่าหลายๆอย่างนะคะ ตามความเชื่อของชาวพุทธ และเราก็เป็นส่วนหนึ่งในความเชื่อของชาวพุทธค่ะหลังจากที่เราอาบน้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าคือไม่ต้องไม่ต้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเช็ดตัวค่ะ เดี๋ยวหลายๆคนจะเผลอไปอาบน้ำเช็ดตัวนะคะ ถ้าใครเอ่ออยากอาบน้ำมนต์ก็จะแนะนำว่าให้นึกถึงวัดห้วยสัตว์ใหญ่ หลวงพ่อตี๋เป็นอันดับแรกนะคะหลังจากที่เรารดน้ำมนต์แล้ว หลวงพ่อก็จะเจิมหน้าผากให้เราค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกเช่นกันค่ะ วันนี้ขออนุโมทนาบุญทั้งหมดที่ทำในวันนี้ให้กับเพื่อนๆ ที่ติดตาม YouTube ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดห้วยสัตว์ใหญ่ค่ะ มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ